สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับจุ๊บหัวจุก Chanal อีกแล้วนะคะนี่ค่ะเมนูวันนี้ของเราก็คือกุ้งเผา ย่างกุ้งนะคะนี่ โอเคค่ะก่อนที่จะดูอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะคะหนึ่งกดของท่านคือหนึ่งล้านกำลังใจของจุ๊บหัวจุก Chanal นะคะอะไรที่ดูแล้วมันไม่จรรโลงก็ต้องขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะคะเพราะว่าเป็นการเริ่มต้นของการทำคลิปนะคะโอเคค่ะไม่พูดมากไม่พูดพร่ำทำเพลงวันนี้มาดูค่ะเราไปเอ่อเหมากุ้ง แบบบุฟเฟ่นะคะ กล่องละร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งมันได้เยอะกว่านี้แต่ว่าพอดีเราแบ่งไว้นะคะแล้วก็จะมีผักมากมายเลยค่ะนี่ค่ะน้ำจิ้ม น้ำจิ้มแซ่บเวอร์น้ำจิ้มสามรสอะดูค่ะดูสีแบบ หืมแซ่บเลยอะนะคะโอเคค่ะมาเริ่มเลยเอาตัว เป่งๆเลยก็แล้วกัน นี่มีไข่ด้วยนะคะ พอดีวันนั้นอะเราไปตลาดแล้วเราก็ซื้อมาแล้วเราได้ได้ของที่แบบว่าโอเคอะค่ะไม่ต้องไป ย่างไม่ต้องเสียเวลาย่างเนาะแล้วก็ให้เขาย่างให้เลย ช่วงนี้เศรษฐกิจ หยุดยุคโควิดไงคะก็คือว่าทุกคนก็ต้องหารายได้ที่เป็นแนวของตัวเองนะคะ จากร้านที่เป็นหมูกระทะเขาก็ไม่ได้ขายหมูกระทะเพราะว่าไม่ให้นั่งกินที่ร้านใช่ไหมเขาก็เลยเปลี่ยนวิถีของเขาเป็นบุฟเฟ่ทะเลเผาเป็นกุ้งบุฟเฟ่นะคะ นี่ค่ะมาเลย อือหือ น้ำจิ้มอย่างอร่อยอะค่ะ ต้นหอมนะคะกินกับเนี้ยเข้ากันมาก ล้างมือแล้วเรียบร้อยนะคะอยู่บ้านค่ะหยุดอยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ เหมือนเดิมอาหารเราไม่เคยขาดเหมือนเดิมอู้ ขออภัยค่ะกระโดกกระเดกไปนิดนึง นี่แตงกวาค่ะ มีแตงกวาด้วยนะคะ กุ้งยั่วๆจ้า อันนี้มีหัวไข่ด้วยนะจ๊ะนี่จ้าเดี๋ยวดูนะคะ หัวมันก็อร่อยนะคะ แต่ว่าเนื้อมันอร่อยกว่าเนาะ แกะก่อนนะคะ สดมากค่ะ แกะแรงมานิดนึงก่อน เนี่ยหัวไข่อะ เห็นไหมคะ หัวไข่เป็นสีส้มเลย เนื้อยังกรอบอ่ะ คือร้อยเก้าเก้าเนี่ยเรากินกันได้หลายคนเลยนะคะ กินกันได้หลายคนเลยแล้วก็แบ่งไปแล้วด้วยแหละ ในยุคนี้นะคะเราก็ มันเป็นวิถีการกินนะคะเนาะคนเราจะอย่างว่าแหละ เราก็ไม่ได้กินที่มันแพงหรือว่าอะไรไปมากกว่านั้นนะคะ นี่ค่ะมา นานๆจะกินสักทีนะคะเราก็ไม่ได้กินทุกวันหรอก จะให้ทำกินทุกวันก็ ก็ได้อะค่ะ แต่เราก็มีอาหารที่เราอยากกินเนาะ เป็นการ หมุนเวียนเศรษฐกิจ นะเรามีเงินเก็บอย่างเดียวก็ไม่ได้เราก็ต้องไปร้านค้า ไปจ่ายตลาด เพื่อให้ได้มาซึ่ง อาหารมาเลี้ยงชีวิตแล้วก็เงินก็จะหมุนเวียนไปสู่แม่ค้าแม่ค้าก็จะหมุนหมุนเงี้ยก็หมุนเวียนเศรษฐกิจไปเนาะช่วงนี้ก็รู้อยู่นะคะ เศรษฐกิจไม่ดี แถมยังมีโรคระบาดด้วยก็คือโควิดนั่นเองเนาะ เราก็ช่วยๆกันไปค่ะถามว่าจะมีเงินไปแจกเหมือนคนที่เขามีเงินพอไหมเราก็เราก็ไม่ได้มีถึงขนาดนั้นอะ ครอบครัวเราก็มีอะเนาะแต่เราก็ไม่ใช่ว่าเราไม่เห็นใจนะคะสำหรับคนที่ลำบากอยู่อะเราก็เห็นใจ เราก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะ โอเคค่ะ ยิ่งแบบว่าคนที่แบบร้านต้องหยุดอย่างเงี้ยร้านที่เคยขายเคยนั่งกินต้องหยุด เราก็สงสารเขานะคะ สงสารแต่ชีวิตเราอ่ะก็ต้องดำเนินใช่ไหม เอาเป็นว่า สงสารให้กำลังใจแล้วไม่ไปซ้ำเติมกันก็พอแล้วค่ะ อยู่ช่วยเหลือกัน ยามยุคแบบนี้เนาะเราก็จะเห็นใจกันมากขึ้น ฝนข้างนอกจะตก ก็เลยหันไปมองบ่อยๆเพราะว่าใบไม้หน้าบ้านมัน มันปลิว แกะอยู่ค่ะไม่ใช่อะไรที่ก้มมองเนี่ยแกะเปลือกกุ้ง ไม่ว่ากันเนาะ ของมันต้องแกะนะคะของมันต้องแกะอะค่ะถือว่าดีอะค่ะเนี่ยค่ะขาวโบ๊ะเลยเห็นไหม เนื้อกุ้งเห็นไหม โอเค กับน้ำจิ้มแซ่บๆค่ะมา อือหือ ต้นหอมตาม อร่อยอะค่ะอร่อยอะค่ะ อร่อยจัดเลยค่ะดีอะค่ะ ลองให้ดูหัวกุ้ง กุ้งแก้วกุ้งแก้ว เดี๋ยวนะคะจะให้ดู มีหัวกุ้งแก้วเลยค่ะที่เขาขายเนี่ยแต่ว่าไม่ทุกตัว เห็นไหมคะใสๆเห็นแดงๆไหม นะคะนี่แหละอย่างอร่อยตรงเนี้ยกรึบๆเลยอะ แล้วฟินเลยบางคนกินมากไม่ได้นะคะ เมาเมามันกุ้ง อืม โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะไว้เท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะอย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้กับจุ๊บหัวจุกเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ